สวัสดีครับอาจารย์บุรินทร์ บรรทวงศ์สาขาวิชาการตลาดดิจิทัลครับ ในคลิปนี้ เราจะพูดถึงเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคในหัวข้อพฤติกรรมการซื้อของตลาดอุตสาหกรรมครับ ในพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยครับเราก็อาจจะแบ่งผู้บริโภคได้เป็น2ประเภท หลักๆนะ นั่นคือ ผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าไว้ใช้ส่วนตัว กับอีกแบบหนึ่งผู้บริโภคในตลาดอุตสาหกรรมไม่ได้ซื้อใช้ส่วนตัวครับ ซื้อใช้เพื่อธุรกิจเพื่อซื้อใช้เพื่ออุตสาหกรรมหรือเราเรียกว่า B2B ครับ Business to Business นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง พฤติกรรมการซื้อของผู้ซื้อทางธุรกิจหรือผู้ซื้อทางอุตสาหกรรมครับ ผมอยากฉายภาพให้เห็นกว้างๆกันครับว่า ผู้ซื้อทางธุรกิจหรือผู้ซื้อทางอุตสาหกรรมเนี่ยหมายถึงใครบ้างครับ ทางผู้ใช้ทางอุตสาหกรรมซื้อสินค้าไว้เป็นวัตถุดิบอะไรเงี้ยครับ ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือซื้อเครื่องจักรไว้เพื่อผลิตสินค้า หรือซื้อวัสดุสิ้นเปลืองน้ำมันเอ่ยน้ำมันหล่อลื่นเอ่ยกระดาษ นะ เอาไว้ใช้ในธุรกิจครับเป็นวัสดุสิ้นเปลือง แม้กระทั่งผู้ใช้ทางธุรกิจนะครับ ซื้อสินค้ามาขายต่อ ซื้อสินค้ามาใช้ดำเนินธุรกิจซื้ออุปกรณ์สำนักงานมาใช้ในการดำเนินธุรกิจ นะ อันนี้ผู้ใช้ทางธุรกิจนะครับ หรือเป็นพ่อค้าคนกลางล่ะ ซื้อสินค้าสำเร็จรูปมาขายต่อให้กับลูกค้า ซื้อรถยนต์เอามาบริการลูกค้า เติมน้ำมันรถส่งของบริการส่งสินค้าให้กับลูกค้า หรือแม้แต่ การเช่าฮะ บางทีเราทำธุรกิจนะครับเราประกอบธุรกิจเราเป็นผู้ใช้ทางอุตสาหกรรมเนี่ยเราเช่ารถเช่าเครื่องถ่ายเอกสารเช่าอาคารสำนักงาน เอามาดำเนินธุรกิจดำเนินกิจการนะฮะ นี่คือลักษณะของผู้ซื้อทางธุรกิจครับ แล้วมาดูครับว่าผู้ซื้อทางธุรกิจ จะมีพฤติกรรมการซื้ออย่างไร ที่แตกต่างกับผู้บริโภคทั่วๆไป มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรกับผู้บริโภคโดยทั่วๆไป หลักๆก็มีอยู่ประมาณ5อย่าง5เรื่อง ผู้ซื้อทางธุรกิจ นะครับการซื้อทางธุรกิจการซื้อทาง พฤติกรรมการซื้อของตลาดอุตสาหกรรมเนี่ยครับ จะมีลูกค้าน้อยราย ไม่เหมือนผู้ซื้อผู้บริโภค ซื้อของไปใช้ส่วนตัวนะครับผู้ซื้อของตลาดอุตสาหกรรมเนี่ย จะมีลูกค้าน้อยราย แต่แต่ละราย ซื้อทีละเยอะๆนะฮะ เราซื้อน้อยรายแต่แต่ละรายซื้อทีละเยอะๆลักษณะที่2ครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้ซื้อกับผู้ขายมักจะเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวไม่ได้ซื้อแล้วจบเป็นครั้งๆนะฮะ เพราะว่าการซื้อของผู้ซื้อในตลาดอุตสาหกรรมเนี่ย ซื้อไปใช้ ในการดำเนินกิจการของตัวเองนั้น มันต้องใช้ตลอดมันต้องใช้เป็นประจำแต่เมื่อใช้เป็นประจำเนี่ย การที่เราซื้อ สินค้าเพื่อใช้ในธุรกิจ สิ่งที่จะทำให้การดำเนินธุรกิจเราเป็นไปอย่างราบรื่นก็คือ ซื้อให้เหมือนเดิมครับ เอาเวลาไปหาลูกค้าเวลาไปทำอย่างอื่นนะผู้ใช้ทางอุตสาหกรรมนะครับเอาเวลาไปผลิตสินค้าเอาเวลาไปขายสินค้าเอาเวลาไปหาลูกค้า จะไม่ต้องมาเสียเวลากับการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในการซื้อบ่อยๆก็จะซื้อเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น ผู้ซื้อทางธุรกิจนอกจากจะซื้อเยอะแล้วยังซื้อยาวเนี่ย ใช่ไหมครับ ลักษณะที่3ครับ ผู้ซื้อ ในตลาดอุตสาหกรรมนั้นมีอุปสงค์ที่ไม่ยืดหยุ่น อุปสงค์มีลักษณะไม่ยืดหยุ่น ไม่ยืดหยุ่นยังไงฮะ คำว่าอุปสงค์ยืดหยุ่นมันคืออะไรนะผมขออนุญาตอธิบายให้ฟังก่อน อุปสงค์ ยืดหยุ่น หมายถึง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของราคา จะส่งผลทำให้ ความต้องการซื้อเปลี่ยนแปลงไป ง่ายๆนะฮะ ถ้าราคาสินค้าขึ้น เราก็อยากได้สินค้าน้อยลงใช่ไหมครับ ความต้องการซื้อก็น้อยลง ถ้าราคาลดลง ความต้องการซื้อก็เพิ่มมากขึ้น นะคิดง่ายๆนะครับนี่เป็นลักษณะ โดยทั่วไปของอุปสงค์นะ แต่คำว่ายืดหยุ่นไม่ยืดหยุ่นเนี่ย นะ มันก็คือ การที่ราคาเปลี่ยนแปลงมากหรือน้อย ถ้า นะมีการเปลี่ยนแปลงราคาเพียงน้อยนิด ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงวัตถุมีเปลี่ยนแปลงอุปสงค์หรือความต้องการซื้อ ราคาไข่ไก่ขยับขึ้น50สตางค์ ลูกค้าซื้อไข่ไก่น้อยลงเลย ราคาไข่ไก่ลดลง50สตางค์ลูกค้าซื้อไข่ไก่เพิ่มมากขึ้น อันนี้คือลักษณะของอุปสงค์ที่ยืดหยุ่นนะ แต่ถ้าอุปสงค์ไม่ยืดหยุ่นล่ะ นะครับอุปสงค์ไม่ยืดหยุ่นล่ะ ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงราคา จะไม่ส่งผล ต่อความต้องการซื้อ ไข่ไก่ เพิ่มราคา50ตังค์ยังไงลูกค้าก็ซื้อเท่าเดิม ไข่ไก่ลดราคา50ตังค์ลูกค้าก็ซื้อเท่าเดิมนี่เป็นลักษณะของ พฤติกรรมการซื้อของตลาดอุตสาหกรรมทำไมเขาต้องซื้อเท่าเดิมนะครับในเมื่อราคาเพิ่มขึ้น เพราะคนที่ใช้สินค้าจริงๆนะครับ เขาคือลูกค้าถัดไปอีกคนหนึ่ง สมมติว่าผมทำเบเกอรี่ขายเนี่ย ผมทำเบเกอรี่ขาย ผมต้องทำเบเกอรี่ขายวันละ10ชิ้นเอาง่ายๆผมใช้ไข่ไก่20ฟองในการทำเบเกอรี่ขาย10ชิ้นต่อวัน ผมใช้ไข่ไก่20ฟอง ปรากฏว่า วันนี้ไข่ไก่ขึ้นราคา50ตังค์ต่อฟอง ผมก็ยังคงต้องซื้อ20ฟองเพราะทำไมครับผมต้องมีเบเกอรี่ขาย10ชิ้นเท่าเดิมไง ใช่ไหมครับ แต่ถ้าไข่ไก่ลดราคา นะ50ตังค์ผมก็ยังซื้อไข่ไก่20ฟองอยู่ดีเพราะอะไรเพราะผมก็ผลิต เบเกอรี่10ชิ้นต่อวันอยู่ดีฮะเพราะผมก็ขายเบเกอรี่ได้10ชิ้นต่อวัน ตราบใดที่การขยับราคาไม่ส่งผลต่อต้นทุนทำให้ต้นทุนเราเพิ่มขึ้นจนเราขาดทุน หรือมีกำไรที่เรายังคงพอใจอยู่ ผู้ซื้อทางอุตสาหกรรมยังคงซื้อเท่าเดิมครับ อุปสงค์จะไม่ยืดหยุ่น นะฮะ นี่หวังว่าคงเข้าใจนะฮะ ผมพยายามอธิบายช้าๆนะครับ ใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อที่อยากให้เราเข้าใจได้มากขึ้น ลักษณะต่อมาครับ การตัดสินใจซื้อของผู้ซื้อทางอุตสาหกรรม จะเป็นการตัดสินใจซื้ออย่างมืออาชีพ มืออาชีพอย่างไรครับ มีการศึกษา ลักษณะคุณสมบัติของสินค้าอย่างดี มีกระบวนการซื้อ นะครับที่ชัดเจน อันนี้เป็นการตัดสินใจซื้ออย่างมืออาชีพ มีการเปรียบเทียบเพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุด แต่ลักษณะการซื้อของผู้บริโภคนี่มาจากอะไรครับ มาจากความรู้สึก มาจาก black box มาจากสิ่งที่อยู่ภายในลูกค้า แต่พฤติกรรมการซื้อของตลาดอุตสาหกรรมมาจากผลประโยชน์ครับ ตราบใดที่ยังคงให้ผลประโยชน์มากที่สุด กับธุรกิจนั่นคือการตัดสินใจซื้อของตลาดอุตสาหกรรม ลักษณะสุดท้ายครับ เน้นการซื้อโดยตรงไม่เน้นผ่านพ่อค้าคนกลางเพราะ ต้องมีความชำนาญในการซื้อ ผู้ขายสินค้าในตลาดอุตสาหกรรมต้องมีการอบรมมีการเทรน นะครับมีการส่งมอบนะครับ และมีการดูแลลูกค้าเพราะ ผู้ขายต้องการรักษาความสัมพันธ์ในระยะยาวครับ นะครับ นี่คือ5พฤติกรรมของการซื้อของตลาดอุตสาหกรรมนะครับมีลูกค้าน้อยราย ต้องการความสัมพันธ์ระยะยาวมีอุปสงค์ไม่ยืดหยุ่นตัดสินใจซื้ออย่างมืออาชีพและเน้นการซื้อโดยตรงกับผู้ผลิตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ